สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับตัว Next Gen Ranger นะคะ Wildtrak ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของขับ 2 ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ และเป็นเทอร์โบคู่ด้วยค่ะ รุ่นนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดค่ะ 210 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่1 ล้านค่ะ 159,000 บาท สีพิเศษรุ่นนี้จะเป็นสีเหลืองสีส้มนะคะ แล้วก็สีขาวมุกราคาตัวรถบวกเพิ่ม 10,000 บาท แต่วันนี้พามาเป็นสีเทาดำนะคะ ราคาตัวรถก็สุทธิปกติเลยค่ะ 1,159,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมค่ะว่าวันนี้ลูกค้าเลือกติดอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ แต่ก่อนไปรับชมค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube เก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อค่ะเก่งกี้ขึ้นไว้ให้นะคะ ตลอดคลิปเลย สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะคะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมรอบคันวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับด้านหน้าค่ะลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ ชิ้นแรกเลย ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกเปลี่ยนในกระจังหน้าทรง Raptor นะคะทรงนี้ก็ทรงยอดฮิตเลยค่ะหล่อๆเท่ๆแบบนี้ คุมโทนค่ะดุดุเข้มๆแบบนี้ด้วยการเลือกสีตัวอักษรค่ะ เป็นสีดำแบบนี้เลยเนาะกระจังหน้าเป็นสีดำเช่นกันค่ะดำด้านมาพร้อมกับไฟ LED ค่ะ 3 จุดนะคะ ที่กระจังหน้าแบบนี้ รังผึ้งค่ะตัวนี้ระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีเลย และสำหรับไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้ไฟหน้าเดิมๆนะคะ จากโรงงานรุ่นนี้ค่ะเป็น LED Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัว C แสงสีขาว ไฟหน้ารุ่นนี้ค่ะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ และมาพร้อมกับระบบ Auto High Beam ค่ะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยค่ะสำหรับตัวนี้เพิ่มเติมความหล่อโดดเด่นให้กับไฟหน้าของเราค่ะ ใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนะคะ ก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น สำหรับกันชนหน้าค่ะเป็นสีเทากาไฟนะคะ จากโรงงานชายกันชนเป็นสีเงินค่ะ มาพร้อมกับตะขอลากจูงนะคะ คู่หน้าให้ด้วย ไฟตัดหมอกค่ะเป็น LED จากโรงงานนะคะสำหรับด้านหน้าค่ะ ตัวฟังก์ชันนะคะที่มากับตัวรถก็จะมีกล้องค่ะ 360 องศา ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วแต่ตัวกล้อง 360 องศายังคงใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ด้านหน้า 4 จุด เบรกอัตโนมัติค่ะ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินก็มีมาให้นะคะสำหรับที่ปัดน้ำฝนค่ะ ก็ ปัดให้อัตโนมัติเลย มาต่อที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ คิ้วล้อขนาด 3 นิ้วค่ะ สีดำด้านนะคะ พื้นผิวสัมผัสนะคะ เป็นเปลือกส้มตัวนี้มาจากโรงงานนะคะ ติดกับรถมาเลย และล้อค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นล้อเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ แน่นอนค่ะ ประหยัดน้ำมันรีดน้ำนะคะ วิ่งเงียบนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานรุ่น Wildtrak ค่ะ ก็จะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้ จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยางค่ะ 255 65 R18 ค่ะ และสำหรับช่วงล่างรุ่น Wildtrak ค่ะ ก็จะเป็นโช้ค monotube นะคะ และมาพร้อมกับระบบดิสเบรกนะคะ ทั้ง 4 ล้อเลย แก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ bi-turbo เป็นสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นั่นเอง ครีบระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สีเทากาไฟค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถให้ด้วยนะคะ แสงสีขาวนะคะ กล้อง 360 องศาค่ะ และสำหรับด้านบนค่ะ ราวหลังคา รุ่น Wildtrak นะคะ ราวหลังคา มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ซึ่งราวหลังคาก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลย กันสาดเลือกติดเป็นกันสาดแท้ค่ะของทาง Ford เลยนะคะ สามารถลดกระจกลงได้เนอะเมื่อเราติดกันสาดแล้วนะคะ ระบายความร้อนจากห้องโดยสารเวลาไปจอดรถกลางแดดนั่นเอง เพิ่มเติมค่ะใส่ เบ้ารองมือเปิดเข้าไปนะคะ สีดำด้านตัวนี้ก็ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง มือเปิดค่ะเป็นระบบ Smart Keyless นะคะ เงื่อนไขอย่างเดียวเลยค่ะ มีแค่กุญแจนะคะ อยู่ที่ตัวก็สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ ตัวนี้ใส่ครอบมือเปิดไปแล้วนะคะ เบ้ารองมือเปิดไปแล้วก็ยังคงใช้งานตัว Smart Keyless ได้ปกตินะคะ ชายบันไดค่ะเป็นสีเงินนะคะ พร้อมกับร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะ sport bar ค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะคะสำหรับ Wildtrak เป็น sport bar 2ชั้นค่ะ ด้านบนเป็นสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับราวหลังคานั่นเอง สำหรับท้ายกระบะค่ะมีที่เหยียบนะคะ ขึ้นท้ายกระบะให้ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เสริมหล่อความโดดเด่นให้กับไฟท้ายนะคะ ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปค่ะ ตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านนั่นเอง ฝาท้ายค่ะ สไตล์ Next Gen นะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ ปั๊มคำว่า Ranger ที่ฝาท้าย วันนี้เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับฝาท้ายด้วยการติดอะคริลิกค่ะ โดยสีอะคริลิกก็เลือกเป็นสีดำนั่นเอง มาพร้อมกับตัวโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีกล้องนะคะ ถอยหลังฝังอยู่ใต้โลโก้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ก็ย้ายตำแหน่งนะคะ จากโมเดลเดิมมาอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเผื่อไปติดตัวอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็จะได้ไม่บังเนอะเวลาขนของเยอะๆนะคะ ชายกันชนเป็นสีเทากาไฟและมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนั่นเอง สำหรับรุ่นนี้ค่ะฝาท้ายนะคะเป็นแบบ hands free เอ้ยขอโทษค่ะ ฝาท้ายนะคะเป็นแบบ Easy Lift นะคะ ตัวนี้ก็มีเหล็ก Torsion Bar ค่ะ ผ่อนแรงทำให้ฝาท้ายนะคะ มีน้ำหนักที่เบาคุณพี่ผู้หญิงนะคะ ที่ขับรถกระบะนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ก็สามารถเปิดได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แล้วก็ตัว กระบะท้ายค่ะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้เวลาขนของนะคะ ก็สามารถอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น เพราะตัว Next Gen นะคะมีการขยายฐานล้อค่ะ 50 มิลลิเมตรนั่นเองทำให้สามารถใส่ยันไม้พาเลทได้เลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะบอกเลยว่าครบจริงๆค่ะสำหรับระบบความปลอดภัยนะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ด้วยกันทั้งหมด 7 จุดเลยค่ะ และระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD ระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ระบบเสถียรภาพการทรงตัว รวมถึงระบบนะคะ ป้องกันล้อหมุนฟรีก็มีมาให้ค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีตัวช่วยออกตัวบนทางลาดชันให้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดค่ะสนใจนะคะ รุ่นนี้นะคะ Wildtrak ค่ะ Bi-Turbo นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ทักทายหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ สอบถามโปรโมชั่นได้เลยค่ะ ยินดีค่ะปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมค่ะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Next Gen Ranger นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ และทางเพจ Facebook Promotion Ford รับชมแล้วค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ สมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะคะ หรือลูกค้าเก่าก็ตามค่ะ ช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย